ก็จะอธิบายไปด้วยนะเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดนะครับ วงเล็บค่าเริ่มต้นนะ กรณีที่ยกตัวอย่างนะครับ กรณีที่แวนเลือดเต็มของเขาอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งเขาไม่ถูกโจมตีเลย ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ของแวนก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่อีกกรณีหนึ่งที่เทนนะครับเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ แต่ถูกโจมตีจนเลือดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเวลา skill เนี่ยมันจะไปเล็งเป้าหมายใส่ใคร นั่นก็คือ
She's got me upside down again. Just like a roller coaster, never want it over now.
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นกันนะครับ แต่ว่าจะมาอธิบายเกี่ยวกับการตั้งค่าให้ได้ให้ทุกคนได้แบบว่าเข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนใหญ่ หลายคนมักจะงงๆในส่วนของการโจมตีหรืออะไรพวกนี้นะครับ แม้กระทั่งเลือดนะครับ เลือดของเราเองแล้วก็เลือดของฝั่งตรงข้ามนะครับ เราซึ่งเราสามารถเห็นได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเราด้วยนะครับ ไว้จะเป็นยังไงไว้เดี๋ยวไปดูดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูตรงตั้งค่าทั่วไปก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการแสดงผลนะครับเนี่ยตรงช่องนี้นะ ช่องนี้จะมีผลกับเลือดนะครับ เลือดของเราและฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะสังเกตแค่เลือดของตัวเองเป็นหลักนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าการแสดงผลให้สูงมากนะ แล้วก็จะทำการเข้าโหมดแคมป์ฝึกนะครับ เพื่อที่ให้ทุกคนได้ไปดูเลือดกันนะครับอ่ะผมคลิกมาที่ Enzo นะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ได้ fix สังเกตของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่จะให้ดูเลือดของตัวเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเลือดของ Enzo เนี่ยขึ้นขีดมาโดยประมาณนะครับ ก็คือสามขีดนะครับ แต่ทีนี้เมื่อเราปรับมาแล้วนะครับ เวลาเราอยู่ในเกมเนี่ยเราไม่สามารถปรับได้นะ การแสดงผลนะครับจำเป็นที่เราจะต้องออกทีนึงนะครับ เราออกอีกทีนึงเพื่อที่จะไปดูการตั้งค่าใหม่นะครับ แล้วก็ปรับให้ต่ำนะครับ เมื่อปรับให้ต่ำเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้าไปที่โหมดแคมป์ฝึกใหม่อีกทีนะครับ เลือกตัวละครเดิมนะครับ นั่นก็คือ Enzo นะครับเอ้ย Enzo อ่ะมาโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาลองดูเลือดกันนะครับผมอ่าเห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่าจากขีดเมื่อกี้นะครับ จากเดิมที่มันอยู่ที่สามขีดนะครับ ตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ขีดเดียวแล้วนะครับ ส่วนการแสดงผลเนี่ยมันแสดงอะไรบ้างนะครับ มันแสดงเกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์ของพุ่มหญ้านะครับ หรือว่าอ่า skill ของของเราเอง หรือว่าจะเป็น skill ของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าการตั้งค่าของเรานะครับ สามารถ ปรับให้มันไปสูงมากได้ก็ดีนะครับผม ในกรณีที่โทรศัพท์เราไหวนะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์เราไม่ไหวนะครับ ปรับต่ำก็ได้เหมือนกันนะ จริงๆแถบหลอดเลือดอะไรตรงนี้มันก็ไม่ค่อยได้สำคัญอะไรมากนะครับ แต่บางคนสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไม เราเห็นของเพื่อนเนี่ย แถบเลือดของเขาเยอะจัง แต่ทำไมเราเห็นของเราเองเนี่ย ที่ดูเพื่อนนะครับทำไมมันเห็นแค่ขีดเดียวหรือว่าสองขีดนะครับผม ทีนี้นะครับมาในส่วนของการควบคุมเนาะ ในส่วนของการควบคุมนะครับ เมื่ออยู่นอกเกมเราจะสังเกตได้ว่าการตั้งค่าการโจมตีอะไรพวกนี้ เขาจะแสดงรูปมาให้นะครับ แต่ว่าเมื่อเราเข้าไปอยู่ในเกมนะครับผมมันจะไม่ได้ขึ้นมานะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างห้องก่อนแป๊บหนึ่งแล้วจะแสดงรายละเอียด ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างห้องเพื่อที่จะมา ทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าการควบคุมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเป็นวีล่ามาแล้วกันนะครับ
Can you handle this?
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันข้างในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าการตั้งค่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะ เกี่ยวกับการตั้งค่าในโหมดควบคุมนะครับ ตรงนี้จะขอเว้นในส่วนของความไววงล้อ skill นะครับ มุมกล้องหรือว่าความไวมุมกล้องนะครับผม จะมาในส่วนของตั้งค่า โหมดโจมตีนะครับ ตั้งค่าโหมดโจมตี ค่าเริ่มต้นคืออะไร ให้ทุกคนสังเกตตรงมุมด้านล่างนะครับ มุมด้านล่างของการโจมตีนะครับ มันจะไม่มีการเลือกว่า เราจะทำการตี creep ตัวไหนอ่ะให้เลือกเลยนะครับ เป็นตี creep ตัวไหน หรือว่าจะเลือกตีป้อมนะครับ มันก็ยังไปตี creep อยู่ เห็นใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อเราเลือกไปที่
They can't handle this.
เลือกโจมตี creep และป้อมนะครับ เมื่อเลือกโจมตี creep และป้อม เราจะสังเกตได้ว่าอ่ะ เมื่อเราติ๊กตัวที่เป็นรูปหน้ากาก นะครับ ที่อยู่ข้างๆปุ่มตี ปุ่มตีที่มันอยู่ใหญ่ๆเนี่ย ด้านล่างซ้ายนะครับอ่ะเราจะเห็นว่าจะเป็นการตี creep นะครับ
On my way.
อ่ะนะ จะเป็นการตี creep ถ้าเราจะเลือกตีป้อมนะครับ เนี่ยเดินไปตีป้อมมันก็ตีป้อมนะครับ ทีนี้ การเลือกเป้าหมายนะครับ ตรงนี้มันจะค่อนข้างละเอียดนะครับผม มันจะเลือกได้เลยนะว่าจะเลือกตัวไหนอ่ะเห็นไหมผมสามารถติ๊กไปที่เป้าหมายนะครับ เลือกติ๊กไป แล้วค่อยกดตีอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับผม
This should be fun.
แต่โดยส่วนใหญ่นะครับที่ผมใช้นะครับ ผมจะเลือกไปที่เลือกโจมตี creep และป้อมนะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดที่ว่าต้องติ๊กว่าจะเอาตัวไหนตัวไหนนะครับ ตรงนี้คนอื่นอาจจะเอาเป็น เลือกเป้าหมาย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบใช้กันนะครับผมทีนี้มาในส่วนของ สักครู่นะครับ มาในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับ
Let's do this.
การเล็งเป้าหมายนะครับ อันแรกใช่ไหมที่เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดนะครับ ค่าเริ่มต้นของมันเลยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมมาฮีโร่ก่อน
They can't handle this.
โอเค เจอแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตทำการโจมตีก่อนนะครับ อ่า แล้วก็จะอธิบายไปด้วยนะ เปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดนะครับ วงเล็บค่าเริ่มต้นนะ กรณีที่ยกตัวอย่างนะครับ กรณีที่แวนเลือดเต็มของเขาอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งเขาไม่ถูกโจมตีเลย ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ของแวนก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่อีกกรณีหนึ่งที่เทนนะครับ เลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ แต่ถูกโจมตีจนเลือดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเวลา skill เนี่ย มันจะไปเล็งเป้าหมายใส่ใคร นั่นก็คือเทนนะครับ นั่นก็คือเทนนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าเนี่ย เวลาเรากดไปที่ skill เนี่ยมันจะเล็งหาแต่เทนตัวเดียวเลยนะครับ
On my way.
ไม่ว่าจะเป็นตัว skill หนึ่งหรือว่าตัว skill สองนะครับ ไม่ว่าจะแวนจะอยู่ใกล้ จะอยู่ใกล้แค่ไหนนะ อ่ะ เห็นไหม อยู่ใกล้เลย อยู่ใกล้เลย ถ้าเราไม่หมุนหา skill นะครับ มันจะเลือกตัวอัตโนมัติ ซึ่งก็คือจะเป็นเทนนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของเทนนั้นต่ำสุดนะครับผม
Those poor souls.
โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาต่อในส่วนของจำนวน เอช พี ต่ำสุดนะครับ ตรงนี้ก็คือบ่งบอกได้เลย ไม่ว่าการการที่เปอร์เซ็นต์ของคุณจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเลือกของฮีโร่ตัวไหนที่ต่ำสุดนะครับ
This should be fun.
อ่าเดี๋ยวผมดูนะ
<laughs>
ตัวแวนนะครับ เลือดฮีโร่จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบ สามพันสามร้อยสามสิบสี่ นะครับ กับเทนที่ สามพันหกร้อยหกสิบแปด นะครับ ถามว่า skill จะไปจ่ายใส่ใคร เห็นไหม จะไปจ่ายใส่แวนนะครับ ไม่ว่ากรณีที่เราจะอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวนะ เห็นไหม เราจะอยู่ด้านหน้านะครับ หมายถึงว่าเทนจะอยู่ด้านหน้า
Let's do this.
แต่มันก็จะไปจ่าย skill เข้าหาตัวแวนนั่นเองนะครับ แบบนะ
Your tower has been destroyed.
จะเบี่ยงแวนไปนิดนึงนะครับ เวลาจะจ่าย skill นะครับ เดี๋ยวมุมระยะกลางของมันก็คือแวนนะครับผม เบี่ยงมา เบี่ยงมา เห็นปะมันก็จะเป็นแวนนะ ครับ
On my way.
มันจะไม่ได้เข้าหาเทนนะ แล้วถ้ากรณีนี้การตั้งค่าจำนวน เอช พี ต่ำสุดเนี่ย อ่ะ กรณีนี้นะ เรา skill ใส่ไปละ ถามว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อ่ะ เมื่อเทนเลือดต่ำกว่าแวนนะครับ ตัวฮีโร่ที่จะจ่าย skill เนี่ย มันจะไปจ่ายใส่ใคร อ่ะ มาดูกันนะครับ ดูตรง skill นะ เห็นไหมครับ มันจะเลือกไปที่เท นนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เพราะว่าเทน เทนในตอนเนี้ย คือเลือดเทนเขาเนี่ยจะต่ำสุดนะครับ มันจะไม่ได้ mark ไปที่แวนนะครับผม มันจะ mark ไปที่เทนแทนนะครับ เห็นไหม ถึงเราจะ กด stun นะครับ
They can't handle this.
มันก็จะล็อกไปที่เทนเลย อ่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลย เห็นปะมันก็จะเลือกไปที่เทนนะครับ จะจ่าย ulti มันก็
Your tower has been destroyed.
ล็อกไปที่เทนนะครับผม ยิ่งพูดยิ่งงงนะ เทน เทนกับเพนเนี่ย <laughs> ขอไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับผม แป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของการเล็งเป้าหมายระยะที่ใกล้ที่สุดนะครับอ่ะคลิกตรงนี้เลยนะครับ เวลาที่เราเข้าใกล้ตัวไหนนะครับ ถ้าแวนอยู่ข้างหลัง มันจะไม่ skill เข้าหาแวนนะครับ
Let's do this.
อย่างที่รู้กันนะ มันจะเข้าหาเทนนะครับ เพราะเทนอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ที่สุด แต่ถ้าเราเข้าใกล้หาแวนนะครับ มันก็จะเลือก skill ไปที่แวนนะครับผม เห็นไหมสังเกตจาก skill นะครับ เนี่ยเราเข้าหาแวน skill มันก็ล็อกไปที่แวน เราเดินไปหาเทน เทนอยู่ข้างหน้า มันก็จะเลือกล็อก หาเทนแทนนะครับผม
This should be fun.
เวลา skill อย่างเงี้ย มันจะ mark ไว้เลยนะ อ่ะ ลองไปด้านฝั่งแวนนะครับผม เนี่ย ตัวไหนที่อยู่ใกล้มันก็จะเลือกตัวนั้นนะครับ โอเคนะ ทีนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของวิธีโจมตีศัตรูนะครับ ในเริ่มแรกที่เรามาถึงเนี่ย เราจะเลือกไปที่ค่าเริ่มต้นของมันนะ มันจะเป็นกงล้อ skill นะครับกงล้อ skill เนี่ย เวลาเราเลือก เวลาเรา จะจ่าย skill นะครับมันจะเป็นอย่างนี้
Let's do this.
skill ที่มันล็อกตัวได้นะ skill ที่มันล็อกตัวได้ สามารถเบี่ยงไปได้เลย ตรงไหนที่อยู่ที่เราเบี่ยงไปทางซ้ายอย่างเงี้ย มันก็จะไปหาเทนนะครับ เบี่ยงขึ้นไปปุ๊บก็จะเป็นซานิสเนาะ ทีนี้นะครับ การเราไปดูตรงลากนิ้วนะครับ ลากนิ้วล็อกเป้า เนี่ยเห็นไหมถ้าลากนิ้วล็อกเป้านะครับ ส่วนใหญ่ มันจะเป็นประมาณนี้
They can't handle this.
โดยส่วนใหญ่ผมจะเลือกอันนี้นะครับผม เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันมัน mark ตัวได้ skill ที่มันแบบเจาะเจาะจงแบบเฉพาะตัวนะครับผม ถ้าเราเดินมาปุ๊บ เราอยากจะไป stun สนิท เราเดินไปหาสนิทเลยนะระยะ มันไม่ใช่ว่า เนี่ย
On my way.
คือกวาด skill ไปเลยอ่ะ มันก็จะไปหาสนิทนะครับผม ถึงแม้เทนจะอยู่ใกล้นะครับ ทีนี้มาในส่วนของอ่าล็อกรูปเป้าหมายขั้นสูงนะครับ ล็อกล็อกรูปเป้าหมายขั้นสูงเนี่ย จะเป็นการที่เรากด skill ค้างไว้นะครับ ลากไปที่รูปฮีโร่นะครับลากไปที่รูปฮีโร่
This should be fun.
มันก็จะเป็นการจ่าย skill เข้าไปหาฮีโร่ที่เราเลือกตัวไว้นั่นเองนะครับ
<laughs>
มันต้องเป็น skill ที่แบบอ่า skill แบบล็อกตัวจริงๆนะ อย่างเลือก stun เลือก stun ได้ตัวเดียวอะไรเงี้ย เลือกจ่าย damage เลือกจ่าย damage ได้ตัวเดียว จะเป็นอย่างนั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็น skill ที่เป็น skill หมู่เนี่ย
Those poor souls.
มันจะไม่ได้ล็อกให้นะครับ เราต้องกวาดระยะของ skill ไปเองนะครับผม แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ ตรงวิธีโจมตีศัตรูเนี่ย ผมจะเลือกไปที่ลากนิ้วล็อกเป้านะครับ แล้วก็การเล็งเป้าหมายนะครับ ตรงเนี้ยผมจะเลือกไปที่จำนวน เอช พี ต่ำสุดนะครับ คือบางที <coughs> ตัวไหนเลือดน้อยอ่ะ <laughs> ผมผมก็ต้องการที่จะ kill ตัวนั้นนะครับ แต่บางฮีโร่ก็จำเป็นที่จะต้องเลือกอ่าตำแหน่งที่ใกล้ที่สุด หรือว่าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่ต่ำสุด อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่เกม นี้เรามา <coughs> การล็อกเป้าหมายจากรูปฮีโร่ อันนี้มันจะเชื่อมกันนะ มันจะเชื่อมกับตัวขั้นสูงนะครับ การที่เราแสดงรูปเป้าหมายการโจมตีได้นะครับ จริงควรจะเปิดไว้นะ ถึงเราจะไม่ได้ อ่า ถึงเราจะไม่ได้เลือกตรงล็อกรูปเป้าหมายนะครับ แต่เราควรจะเปิดไว้ เวลาเราเดินผ่านแบบ
Let's do this.
นะ อย่างเวลาเราเดินไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหมมันจะเด้งแวบเข้ามาเลย จะเด้งมาข้างๆ skill นะครับ ว่าฮีโร่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับผม เราสามารถเห็นได้นะครับ ถึงเราจะถึงเราจะไม่ทันได้ดู minimap อะแต่เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าฮีโร่ที่มันแบบโผล่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัวไหนบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงตั้งค่า skill นะครับ ตั้งค่า skill เนี่ย เราเลือกไว้ตรงวงล้อ skill อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ อย่าไปเลือกตรงเล็งอัตโนมัตินะครับ การเล็งอัตโนมัติเนี่ยเห็นไหมเราจะ ไม่สามารถเล็งไปที่ไหนได้เลยนะ
On my way.
อันนี้ผมติ๊ก skill แล้วผมลากแล้วนะ มันไม่ได้ขึ้นวง skill หรืออะไรเลยนะครับ มันจะทำการ
You're so dead.
สุ่มไปมั่ว จะสุ่มไปมั่วเลยนะครับ ให้เลือกไปที่วงล้อ skill นะครับ เป็นค่าเริ่มต้นของมันจะดีสุดนะครับ ตำแหน่งที่ใช้ skill นะครับ ตำแหน่งที่กำหนด ตำแหน่งนิ้ว อันเนี้ยแล้วแต่บุค แล้วแล้วแต่คนที่จะเลือกเลือกตั้งค่าเอานะ อันนี้ผมผมจะขอไม่ยุ่งนะครับ แล้วทีนี้มาอยู่ตรงวิธียกเลิก skill นะครับ วิธียกเลิก skill เนี่ยจะมีสองแบบก็คือลากไปยังจุดที่กำหนด เวลาเราจะ cancel skill นะ เวลาเราจะ cancel เห็นไหมเราต้องเบี่ยงไปที่มุมด้านขวาบนนะครับ
They can't handle this.
ข้างๆกับ item นะ เบี่ยงขึ้นไปเพื่อที่จะ cancel นะครับ แต่ถ้าเราเลือกไปที่ลากออกจากปุ่ม skill นะครับ เวลาเราติ๊กแล้วเราลากไปสุดมุมจริงๆอ่ะ มันจะเป็นการ cancel นะครับผม
This should be fun.
ลากไปสุดขอบเลย คือมันจะเป็นการ cancel นะครับ
<laughs>
แต่โดยปกติผมจะเลือกไปที่ลากไปยังจุดที่กำหนดนะครับ อันนี้สะดวก สะดวกตัวเองมากกว่าคือบางทีเราเล่นนาคอสหรืออะไรพวกเนี้ย
Your tower has been destroyed.
มันจำเป็นที่จะต้องแบบลาก skill ไปให้ไกลที่สุดอะบางทีเราย่นไปแค่แบบนิดเดียวอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ถ้าเรากระโดดลากไปสูงอย่างเงี้ย มัน cancel ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาในส่วนของวิธีส่งสัญญาณนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นแตะเพื่อส่งนะครับ อ่ะ เราจะไปดูการแตะ map นะครับ แตะ map จากด้านขวานะ เราจะไม่ได้แตะจากด้านซ้ายนะครับ ก็คือแตะอย่างเงี้ย
Abyssal Dragon has not respawned.
Those poor
แตะไปเลยเดี๋ยวมันก็
Pay
souls.
จะขึ้นแจ้ง อะไรแบบนี้ไป
attention to middle lane.
เองนะครับผม แต่ถ้าเราเลือกไปที่ลากและวางนะครับ มันจะเป็นการเอานิ้วจิ้มไปที่
Dragon and Slayer have evolved.
ด้านขวาบนนะครับ แล้วลากไป ลากไปตรงไหน เราจะเอาไปไหน
Clear minions in Dragon Lane.
เราจะเอาไปไหนก็ไปเลยครับ จิ้มไปเลย มันจะเป็น เส้นๆ แบบนี้ไปนะ
Keep an eye on our Might Golem.
ครับผม แต่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับ แตะเพื่อส่งนะเลือกโจมตีศัตรูขณะเคลื่อนที่นะครับ ตรงเนี้ยหลายคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเดินแล้วจะตีใช่ปะแบบ เนี่ย
On my way.
เวลาเราจะเดินถอยแต่มือเราไปกดตีอ่ะมันก็จะไปวนวนจะตีวนจะตีอย่างนั้นใช่ป่ะ แล้วแต่คนชอบนะ <laughs> บางคนที่แบบอ่ะส่วนตัวผมชอบเดินใกล้ๆแล้วตีอย่างเงี้ยมันก็มันก็ปกติอ่ะแต่ถ้าอยากเน้นห่างๆแต่ได้แบบได้ตีบ้างมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือถ้าจะปิดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเวลาเราเดินเนี่ยเห็นไหมเวลาสุดมุมจริงๆอ่ะมันจะไม่ตีให้นะถ้ามันยังไม่ได้อยู่ในระยะของวงกลมที่มันที่เราจะทำการ โจมตีนะครับ
Your tower has been destroyed.
เป็นประมาณนี้นะครับผม มุมกล้องติดตามขณะลาก skill นะครับ มุมกล้องติดตามขณะลาก skill จะเป็นมุมกล้องที่แบบ ไม่รู้อะถ้าเป็นแรดหรืออะไรพวกนี้มัน มันจะหันไปทาง ตำแหน่งนั้นนะครับผม
Your tower has been destroyed.
มุมกล้องติดตามขณะลาก skill เพราะว่าระยะของวีล่าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ไม่ไม่เหมือน skill แรดที่ปล่อยแบบปล่อยหมัดไฟออกไปอย่างเงี้ยระยะมันจะไกลกว่านะครับซึ่งจะทำให้มุมกล้องเนี่ยหันไปทางด้านนู้นนะครับ
Let's do this.
ปุ่มบังคับทิศทาง ปุ่มบังคับทิศทาง
This should be fun.
นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะปุ่มบังคับ ปุ่มบังคับทิศทางนี้อันนี้คืออะไรแต่ว่าผมตั้งไว้ที่ไม่ต้องติดตามนะครับผม
<laughs>
Your tower has been destroyed.
โอเคตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับทีนี้มาในส่วนของการ ตั้งค่า ยู ไอ นะครับ หลายคนมักจะสงสัยกันนะ ในส่วนของ เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ
Those poor souls.
คำ อธิบายไอเทมนะครับตรงเนี้ย เราจะเห็นได้ว่าไอเทมที่เราจะซื้อนะครับมันไม่ได้ ว่าไม่ได้บอก damage หรือว่าบอก อ่า สรรพคุณอะไรต่างๆของมันนะครับผมแต่ถ้าเราติ๊ก เปิดเอาไว้นะครับเนี่ยมันจะแจ้งว่าตัวนี้มันชื่อนี้นะจะมีบวก พลังโจมตีเวทเท่าไหร่เท่าไหร่มีค่าป้องกันเท่าไหร่นะครับผม
Your tower has been destroyed.
ควรเปิดไว้นะครับ ตรงนี้ ในการตั้งค่าอันถัดไปนะครับรายละเอียดของเป้าหมายนะครับเมื่อเรากดปิดนะครับ
They can't handle this.
อ่ะ ตีตีไปเราไม่เห็นเลือดฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับเราไม่เห็นเกราะฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแล้วเราก็ไม่เห็น damage ของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยว่ามีเท่าไหร่มีเกราะเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งถ้าเรากดเปิดไว้ปุ๊บมันจะขึ้นอยู่ที่มุมจอด้านบนซ้ายมือนะครับเนี่ย เลือดสูงสุดของเทนนะครับอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ อย่างเงี้ยโจมตีไปเท่านี้เท่านี้ เลือดเขาเหลือที่เท่าไหร่ เห็นไหมโล่เขาเหลือที่เท่าไหร่ damage ของเขาที่ทำ อ่าที่สามารถโจมตีใส่เราเนี่ยการตีธรรมดาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่จะเป็นประมาณนี้นะครับสามารถแสดงได้นะครับ อันนี้ควรจะเปิดไว้นะ อีกอย่างมันสามารถ ใช้กับ creep ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวไปตี creep นะครับเนี่ยมันจะ ขึ้น
On my way.
เรื่องของ creep ให้ด้วยนะ อ่าไม่ใช่แค่เรื่องของฮีโร่อย่างเดียวนะครับผมโอเคนะครับ นี้มาในส่วนของแสดงกรอบมุมกล้องนะครับมันจะเป็นมุมที่อยู่ซ้ายมือ minimap นะครับผม ซ้ายมือ minimap เดี๋ยว ตัวละครผมวิ่งไปทั่วแล้วแป๊บนึง ซ้ายมือ minimap มันจะไม่ขึ้นกรอบนะครับ แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าระยะของโทรศัพท์ที่เรามองเห็นจริงๆก็คือกรอบตรงนี้แหละที่เรามองเห็นนะครับไอ้เส้นขาวๆที่อยู่มุมบนซ้ายมือข้าง minimap นะครับผม
Let's do this.
ก็ สำหรับผมเปิดไว้นะครับ มันก็ทำให้เราได้สังเกตด้วยแหละว่าระยะที่เราเห็นจริงๆมันประมาณไหนนะครับผม ทีนี้มาในส่วนของทศนิยมใน cooldown skill นะครับ ตรงเนี้ยเมื่อเรากดปิดนะครับ เวลาเราใช้ skill skill มันก็จะนับถอย หลังไปเรื่อยๆนะครับ
This should be.
แต่มันจะไม่มีจุดทศนิยมนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เมื่อศูนย์วิก็จะเป็นเด้งมาเลยนะครับ pop-up เด้ง skill มาพร้อมใช้งานได้เลยนะ แต่ถ้าเรากดเปิดทศนิยมไว้นะครับ เมื่อมันใกล้จะศูนย์วินะครับ มันจะแจ้งทศนิยมไว้ให้เห็นไหมลองดูอีกทีนะครับสี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็จะขึ้นเป็นทศนิยมให้นะครับ ก่อนที่จะพร้อมใช้งานได้นั่นเองนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
ทีนี้ ในส่วนของการแสดงรูปฮีโร่ล่วงหน้า อันนี้ผมผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ กับแสดงรายละเอียดของฮีโร่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอ่าเมื่อฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขา kill เราได้หรือเปล่านะครับ มันจะมันจะแสดงว่าอ่าเราเราถูกศัตรูตัวไหนฆ่านะครับ โดน damage ของตัวไหนมากที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาตรงอ่าแสดงตำแหน่ง
Those poor souls.
Your team has destroyed a tower.
ศัตรูที่ขอบจอนะครับ ตรงนี้สำคัญ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเทนไปที่ creep มันก็อยู่ไกลเหลือเกิน
Your team has destroyed a tower.
เอาเทนไปที่อ่ะ creep ฝั่งนั้นนะครับ เนี่ยถ้าเราอยู่ไกลมากนะครับ เราจะไม่เห็นว่าฮีโร่ ฝั่งตรงข้ามนั้นอยู่ตรงไหนแต่เราจะสามารถสังเกตจาก
On my way.
minimap ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้เทนมากขึ้นนะไหนวะ อ๋อ อันนี้ผมกดปิดอยู่นะ อ่ามากดเปิดนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เนี่ย เราอยู่ ไกลเราจะไม่เห็นนะครับว่า
Your team has destroyed a tower.
เทนเขาอยู่ตรงมุม ฝั่งไหนนะครับ
They can't handle this.
แต่ถ้าเราเข้าไปเนี่ย เห็นไหมตรงจุดที่ creep เขาอยู่นะครับ ซึ่งมันจะเปิด map ของของฝั่งตรงข้ามไม่เห็นนะครับ ที่เราเห็นเทนเนี่ย เราก็จะสามารถเห็นทางมุมขอบจอได้นะครับ ว่า เทนเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับ
Let's do this.
มีเลือดเท่าไหร่ จะเห็นได้วงๆจากที่อยู่รอบตัวฮีโร่นั่นเองนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
flicker ไป เนี่ยเราจะเห็นระยะของทั้งสนิทด้วยนะครับ แล้วก็เทนด้วยนะครับ มันจบเกมอีกแล้วอ่ะ ยังอธิบายได้ไม่ทันหมดเลย
Victory!
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาต่ออีกทีหนึ่งนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่ในเกมอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อกี้เราจบตรงแสดงตำแหน่งศัตรูที่ขอบจอไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน เราสามารถมองเห็นศัตรูโดยที่เราไม่ต้องเลื่อนแมปก็ได้นะครับ แต่ว่าระยะที่เรา อยู่เนี่ยจะต้องอยู่ใกล้กับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก่อนที่จะไปถึงตัวอย่างเงี้ยมันมันถึงจะแสดงรูปฮีโร่ให้ดูนะครับ ว่าอยู่ในทิศทางไหนอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วมีเลือดมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของแสดงพลังต่อสู้นะครับ หลายคนนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อย รู้ว่า
Let's do this.
อ่าเราเห็นเงินเขาได้ไงนะครับ หรือว่าสังเกตเงินจากตัวเองได้จากตรงไหนนะครับ เนี่ยแหละ แสดงพลังต่อสู้นะครับ เห็นไหมเราจะเห็นได้ว่าเงินของเราเนี่ยมีเท่านี้นะ ศูนย์จุดสอง เค นะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามยังอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ เค
They can't handle this.
บางคนชอบแบบคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ อยู่ตรงนี้นะ มาที่การตั้งค่า ยู ไอ นะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าแสดงพลังต่อสู้นะครับ แล้วก็อีกอันนึง ส่วนใหญ่เนี่ยสองอันนะครับ จะเป็นการแสดงพลังต่อสู้นะ แจ้งยอดเงินให้เราเห็นนะครับ ในขณะที่เล่นเกมไปด้วย แล้วก็รายละเอียดการเป้าหมายนะครับ รายละเอียดเป้าหมายอ่ะ เพราะเวลาตีเนี่ยมันจะขึ้นเลือดของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามให้เราได้เห็นด้วยนะครับ
Those poor souls.
เราจะได้เล่นง่ายด้วย กะกะ damage ของเรากับเลือดฝั่งตรงข้ามได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับผม ทีนี้เรามาในส่วนของ อืม กดไลค์ในเกม อันนี้ก็จะเปิดไว้ เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส จะเป็นการแจ้งแจ้งอยู่ด้านบนนะครับว่า เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส ของเราเนี่ยคงที่อยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ เปิดไว้ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ตั้งค่าในสนามรบ ส่วนใหญ่ผมก็ตั้งประมาณนี้นะ ที่เหลือก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ที่ผมได้ตั้งค่าไว้ ทีนี้เรามาดูในการควบคุมใหม่ดีกว่า สรุปให้ฟังเลยนะครับ ตั้งค่าตั้งค่าโหมดโจมตีนะครับ ผมจะเลือกมาที่เลือกการโจมตี creep และป้อมนะครับ อย่างที่เข้าใจกันว่าการเลือกเป้าหมายเนี่ย มันสามารถลงละเอียดได้ดีกว่ากันเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบจุกจิกมากนิดนึงนะ เพราะงั้นเลยเลือกไปที่เลือกโจมตี creep และป้อม ตรงนี้จะง่ายสุดต่อเรานะครับ ทีนี้มาในส่วนของการเล็งเป้าหมายนะครับ เล็งเป้าหมาย มันก็แล้วแต่เป็นประเภทของฮีโร่ที่เราเลือกเล่นนะครับ บางทีเราเล่นลิง เราต้องการที่จะเลือกโจมตีตัวที่ใกล้ที่สุดอ่ะเราก็ติ๊กไปที่ใกล้ที่สุดนะครับ หรือว่าอ่าอาจจะเป็นอีกฮีโร่ประเภทหนึ่งซึ่งเราอยากได้ที่อยากจะเก็บตัวที่แบบจำนวน เอช พี ต่ำสุด ถึงแม้แวนจะเลือดเยอะสุดนะ แต่ว่าในตอนนั้นอ่ะคือเทนเลือดน้อยสุด
This should be fun.
มันก็จะไปตีใส่อ่าตัวเทนนะครับผม ดูดูกันไปนะ เลือกตั้งค่ากันให้ดีนะครับผม วิธีโจมตีศัตรูก็ของผมก็จะเลือกเป็นวงล้อ skill นะครับ เดี๋ยวนะ ถูกอันปะ
Let's do this.
ไม่ใช่เดี๋ย อ่ะ <laughs> วิธีโจมตีศัตรูนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นอันนี้ ครับนะ ตัวผมมันก็ยับไปจะเลือกเป็นลากนิ้วล็อกเป้านะครับ ซึ่งมันสามารถแบบไปหาแวนได้อะอ่ะ เราไม่ได้แบบ ถ้าเราเลือกเนี่ย คือมันต้องกวาด ต้องกวาดหา คือบางทีเนี่ยเราอยากตันแวน แต่มันไม่ถึงแวนอ่ะ มันไปโดนเทนนะครับผม ผมเลยเลือกอันนี้นะครับ ลากนิ้วล็อกเป้า มันจะไปไกลกว่านะครับผม
Dizzy.
ส่วนล็อกเป้าหมายจากรูปฮีโร่นะครับ ตรงนี้แนะนำว่าแสดงรูปเป้าหมายที่โจมตีได้จะดีกว่านะครับ เวลาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย เดินไปนะครับ เดินไปเห็นไหมมันจะ pop up ข้างๆ skill นะครับ แสดงรูปฮีโร่ของฝั่งตรงข้ามขึ้นมาเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสังเกตได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตั้งค่า skill นะครับ ผมก็ไว้ประมาณนี้เลย เหลืออะไรยังไงก็ลองดูตามที่ผมตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนนี่นะ <coughs> ตั้งค่า ยู ไอ นะครับ รายละเอียดเป้าหมายนะครับ จะเป็นการแสดงขอบเลือด แสดงรายละเอียดของเลือดฮีโร่นะครับ แสดงการโจมตี แสดงเกราะของฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้สำคัญ แล้วก็ทศนิยมนี้หลายคนก็อาจจะยังงงๆกันอยู่นะครับ มาดูตรงนี้ได้ กดเปิดกดปิดนะครับ กดเปิดตัวทศนิยมก็จะทำงานนะครับ กดปิดมันก็จะไม่ได้นับตัวทศนิยมให้นะครับผม แล้วก็แสดงตำแหน่งศัตรูที่ขอบจอ ตรงนี้สำคัญนะครับ ควรเปิดไว้นะ แล้วก็การแสดงพลังต่อสู้นะครับ จะเป็นการแสดงเงินนะครับ ที่ข้างๆมุมเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นได้ว่าแวนเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ พันสองร้อย เค ประมาณนี้นะครับ พันสองร้อย เค หนึ่งจุดสอง เค นะครับผม โอเคนะครับ รายละเอียดส่วนใหญ่ดูจากที่ผมตั้งค่าไว้ได้เลยนะ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ แล้วก็ใช้งานก็ใช้งานแค่นี้จริงๆ เพราะว่าไม่
Your tower has been destroyed.
ค่อยได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับผม ดูเก็บไว้ได้เลย ค่าโหมดโจมตี เล็งเป้าหมาย วิธี ดูล็อกเป้าหมายจากรูปโซ่นะครับผม โอเคนะครับ ก็คิดว่าคงมีเท่านี้แล้วนะครับผม คงหมดแล้วแหละ ยังไงถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรนะครับ
On my way.
ลองคอมเมนต์มาสอบถามก่อนได้นะครับ จะได้แบบ ผมจะได้อธิบายให้ฟังอีกที อาจจะตอบช้าบ้างนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบให้ได้ให้ได้ทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ไงถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะได้ไม่พลาดการ stream นะครับ ไม่ ว่าจะเป็นทั้งใน
Your tower has been destroyed.
YouTube หรือว่าในเพจ Facebook นะครับ ก็ชื่อช่องเดียวกันนะครับ Solo Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บาย